อ่ะหัวเราะให้ป๊าป๊าใหม่ดิ <laughs> เอาหัวเราะใหม่ดิหัวเราะ <laughs> หัวเราะใหม่ดิหัวเราะใหม่ดิ <laughs> อ่ะอีกรอบดิอีกรอบดิ <laughs> ตอแหลหรือเปล่าเนี่ย หัวเราะใหม่ดิ
ไหนจุ๊บป๊าป๊าไงจุ๊บไป โอ้โห จุ๊บจุ๊บ อยากได้อะไรล่ะมาจุ๊บป๊าป๊าเนี่ยเฮ้อ
อยากได้อะไรอ่ะ อยากได้อะไรอยากเดินพาไปเดินไปดูควายเอาไหม
<laughs>
หัวเราะใหม่หัวเราะใหม่ ห้ามมองอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเลิกงานก่อน
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำข้าวคลุกกะปิไปกินบ้านนู้นดีกว่า
เออ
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 ไอจุ๊บมันไม่กินข้าวเลยนะ